สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผมสวัสดีจ้า ความเคลื่อนไหวหลังเวทีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ฮะผมก็จะถ่ายให้ดูครับ เอ่อเป็นยังไงฮะความเคลื่อนไหวครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายบนเวทีให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดูนะครับสวัสดีจ้าน้องจ๋าตามสบายนะจ้าขอบคุณมาก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยว เราก็จะแพนไปที่ แก๊งปลาลูกคอกสักหน่อยครับผม นี่ครับ แต่งตัวครับกูเอ แก๊งปลาลูกคอก จ้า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 น้องเอิญจ้าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ บรรยากาศครับผม จะเตรียมขายน้ำครับแม่สุภาพ ไปเรื่อยๆนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ฮะอย่าเพิ่งเบื่อป๋ามดนะก็ถ่ายให้แฟนคลับ เอฟ ซี ในความเคลื่อนไหวครับ ทำสุดความสามารถได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับผมแฟนคลับครับผม จะถ่ายบนเวทีให้ครับผม ครับ สวัสดีครับอาจารย์มอส สวัสดีครับนี่ครับมือมิกที่สุดยอดของสาวน้อยครับผมอันนี้เก่งจริงครับผม
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนแปลงเยอะเลยทุกสิ่งทุกอย่างในการให้เครื่องเสียงหรือว่า
ครับ
mix นี่ สุดยอดจริงฮะอาจารย์มอสผมฟังครั้งแรกมาวันแรกก็ผมยังคิดว่าเอ๊ะใครเปิด
ขอบคุณครับ
mix ทำไมเสียงก็หึมจัง
ครับ
บอสบอสบอกว่าโอ้โหอันนี้สุดยอดจริงๆ
เออขอบคุณครับ
โอเคนะมอสนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่ครับแฟนคลับ เอฟ ซี เริ่มเข้ามาแล้วครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับบรรยากาศครับผม อาจารย์นักดนตรีเตรียมตัวแล้วครับผม วันนี้สว่างนะครับผมที่ดงมะไฟครับผมงานเจ้าภาพ สวัสดีอาจารย์สุทิน
สวัสดีครับพี่พศสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีอาจารย์ครับ
กินข้าวยัง
เอาเรียบร้อยครับอาจารย์ครับสุขภาพแข็งแรงอาจารย์ครับ
ครับผมครับ ครับผม
สวัสดีครับตาเบิร์ด สวัสดีครับตาเบิร์ด
ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ตาเบิร์ดสุดยอดของอ่ามือยูทูบเบอร์อีกหนึ่งคนนะครับผม
สวัสดีป๋า โอ้โห
ที่มีความสามารถและก็มี คลิปที่ดีๆให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะ
ครับผม
ตาเบิร์ดสุดยอดอยู่แล้ว
ตอนแรก
และลีลาการเล่นดนตรีก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
มันไม่ธรรมดาใส่ไข่ด้วยนะ
เล่นไม่ถูกทั้งคืน
<laughs> <laughs> โอเคครับตามสบายนะ
เรียกคนเดียวนะวันนี้นะ
ฮะ
วันนี้เรียกคนเดียวด้วยวันนี้
เหรอ
ใช่
แล้วอีกคนอ่ะ
เขาออกแล้ว
เดี๋ยวเขาหาใหม่มาเสริม
ผมหามาแล้ว
ได้ยัง
ได้มาแล้ว
แล้วมาเมื่อไหร่
เดี๋ยววันประมาณวันที่สามเขาจะมา
โอเคมือ
ตอนนี้ก็เล่นคนเดียวไปก่อนสองวัน
มือไม่ธรรมดาแต่เราเล่นคนเดียวมานานแล้วนะ
ครับ ผมเล่นคนเดียวมาสองปีกว่าแล้ว
เอออันนี้ก็ได้คนช่วยนะ
ครับ
ขอให้อาจารย์อาจารย์เบิร์ตเต้าเบิร์ตมีความสุขกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปนานๆนะครับ สวัสดีครับพ่อรูปหล่อสวัสดีครับอาจารย์เต้ยครับอันนี้คนเดียวโดดดอดเลยสุดยอด ฝีมือไม่ธรรมดาครับผม ดูไปเรื่อยๆครับ ตีเก่งไม่เท่าไหร่นะแต่ไอ้รูปหล่อเนี่ยมันไม่ไม่ธรรมดานะ ครับสวัสดีครับ บรรยากาศครับผม เดี๋ยวไปริมนู้นนะครับ น่า บรรยากาศ สวัสดีอาจารย์ ครับ เตรียมตัวแล้วครับผมอาจารย์นักดนตรีทุกคน ครับผม อาจารย์วิจิตรสวัสดีครับเป็นไงพักผ่อนสบายไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ร้อน
ฮะ
เมื่อคืนนี้มันไม่สบายมัน
ไม่ไม่
โอ้ยเผื่อจะหลับได้
มันเป็นอะไรอ่ะ
ถึงโดมก็ทุ่มหนึ่งแล้ว ซักผ้าอีกได้หลับตีสองตีสอง
<laughs> เออใช่ ออกมากี่โมงครับผม
วันนี้เหรอ
ครับ
วันนี้ออกมาประมาณสักเก้าโมงครึ่งหรือสิบโมงมาถึงนี่ก็
อ๋อมาถึงนี่ก็
สี่ห้าโมงสี่โมงครึ่ง
อาบน้ำอาบท่าก็เตรียมเลย
อาบน้ำท่าก็ยังเหงื่อออกเหมือนกันรถสดๆร้อนๆเลยเนี่ย
เหรอ โอเคครับอาจารย์
อากาศมันอบอ้าว
สู้ๆไปด้วยกันครับอาจารย์ครับ โอเคครับอาจารย์ครับผู้มีฝีมือผู้มีความสามารถนะเคยเอ่อเล่นดนตรีที่ชลบุรี
อีก ครับผมครับ
ผมก็เป็น
หมดยุคไหนขับแล้ว
อ่าหมดยุคในขับเอ่อ แล้วก็พอเท้าความไปก็โอ้โห เคยเป็นคู่เขยกันมานะ ฮะ
ครับผม
จริงป่ะ
จริงจริง
<laughs> พอคุยถึงอดีตแล้วมันก็นะ เออมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย
มันก็ขำอยู่นะ ผ่านไปแล้วครับ
เออเก็บสิ่งดีๆไว้เนาะ
ครับผมครับผม
ในชีวิตของเรานะความจำคืออดีตคือเป็นความทรงจำที่เราเอ่อไม่เคยลืมอย่างนั้นป่ะ
นะ สมัย นะเป็นหนุ่มเป็นแน่นกันเนาะ
เออใช่มันก็ธรรมดารู้จักกันมานานแล้วโอ้โหเกือบสามสิบสี่สิบปีนะ
คนมีไฟ สามสิบครับผม
ชุกนั้นน่ะนะ
ใช่ฮะ
โอเคอาจารย์สุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับผมครับ
ครับผม สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official โชคดีทุกท่าน มีความสุขทุกคนนะครับเข้ามาดูคลิปนี้ป๋ามดอยู่ยาวครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับแดนเซอร์
สวัสดีค่ะป๋ากินข้าวค่ะ
ครับผมสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะกินข้าวแล้วค่ะป๋า
คนสวยทุกคนโอเคขอบคุณมากนะน้องนะ
น้องโน้ตค่ะป๋า
โอเค โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับครูปอครับนอนตามสบายนะน้องปอสวัสดีจ้า
ป๋าสวัสดีค่ะ ป๋า
ครับผม
โชว์แรกป๋าจะ
เฮ้ยใจเย็นโอ้โหอันนี้ครับพระเอกไดมอนด์ครับไม่รู้ไปทำอะไรมาเนี่ยทำอะไรมาเนี่ย
โอ้ สวัสดีครับป๋า
โอ้หน้าสดทำไมหล่ออย่างนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหเองนี่มันมันซุปตาตัวจริงนะเนี่ยอ่ะไดมอนด์เออแล้วขาไปทำเป็นอะไรมาครับไดมอนด์ครับ
ครับผม อันนี้ว่ามันไปตรวจมาแล้วไปหาหมอมา หัวเข่าอักเสบ
อ่า เหรอ
ใช่ครับ เนี่ยอธิบายในคลิปป๋าเลยแล้วกันเป็นเข่าอักเสบครับป๋าแล้ว
อ่า อ่าโอเค อ่า
สาเหตุเกิดจากหมอบอกว่าฟ้อนบ่อยเกิน
อ๋อเต้นโยกเหรอ
<chuckles> เต้นบ่อยเกินแล้วแบบเนี่ยอย่างป๋าอย่างเราโยกเข่าอย่างเงี้ยป๋า
เลย โอ
แล้วแบบเข่ามันเสียดสีกัน
้
จนแบบโอ้โห
มันอักเสบ
อักเสบเข่าบวมเลย
อ่า อ่า
เข่าบวมมาสามสี่วันแล้วครับ
คราวนี้ก็เหยาะเอาแล้วกัน
ครับ
ค่อยๆย่องนิดนึงเอ่อลงลงพื้นค่อยๆ
ใช่ ครับ สวัสดีครับ
อ่าได้ อ่าได้ครับอ่าเชิญครับแล้วเป็นไงต่อ
ครับผม อันนี้ไปไปหมอดูดออกให้แล้ว หมอดูดอ่าน้ำดีออกให้แล้ว
อ๋ออ๋อหมุนโดด
ดูดเพราะมันบวม
อ๋อ
เข่ามันบวมมากมันบวมแล้วแบบ พอดูดออกมามันมีไขกระดูกที่มันแบบมันเสียดสีกันแล้วมันเป็นเส้นเป็นเส้นออกเลยอะป๋าเยอะเลย
แล้วดูดเป็นน้ำหรือเป็นอะไรออกมา
ทั้งเป็นน้ำทั้งเป็นก้อนเป็นเลือดเป็นออกหมดเลย นั่นแหละ
อ๋อ
ตอนปวดปวดตึงๆจักหน่อยครับ แต่ว่าไข้กว่าอั่นสองสามมื้อว่างหันอยู่ลงลงกรุงเทพเนี่ยคือแบบแทบยืนบ่ได้เลย
อ๋อ
ก็เลยแบบนี่แหละครับ ตอนนี้ดีขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อ
มาใหม่ๆบอกพักหมู่บ้านนี่
แม่นครับไปไปไปเมื่อวานมันก็ยังตึงๆนิดหน่อย
อ๋อ อ่าสู้ๆนะสู้ๆพ่อรูปหล่อพ่อพระเอกเงินล้าน
มันบวม ครับ ครับผม
แล้วก็เอ่อเอ่อเรียกว่าแฟนคลับ เอฟ ซี มอบหัวใจให้เต็มร้อยเลยนะไดมอนด์
ใช่ครับ อยากเปิดรูปให้เอฟ ซี ดูอยู่แต่ว่ากลัวมันติดเหลือง
อ๋อ
ใช่ก็เลยไม่เอาดีกว่า
โอเคก็โอเคไดมอนด์ขอบใจมากคลิปนี้
ครับผม
ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านให้กำลังใจน้องไดมอนด์ที่ยังไม่ได้ให้กำลังใจก็รีบให้กำลังใจเขาน้องคนดีน่ารักตลอดไปแล้วก็ตัวจริงเขาหล่อมากนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับโอเคนะน้องไดมอนด์นะให้โชคดีนะ
<chuckles> ขอบคุณครับป๋า ครับผม
แล้วก็ขอให้มาลายเยอะๆตลอดไป
ครับ
แล้วก็เรามีเรามียี่ห้ออยู่แล้วเขาจะใช้ยี่ห้อ
ครับผม
เป็นลูกศิลปินของพ่อไหมไทยด้วยเขาเรียกอะบุญมาวาสนาส่งแล้วตัวไดมอนด์ก็นิสัยดีแล้วก็น่ารักกับทุกคนนี่
ครับ ครับป๋า
อีกหนึ่งคนครับศิลปินนิสัยดีมีความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเลยเกิดแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามตลอดไปฮะ
ครับผม
โอเคนะไดมอนด์นะโชคดีนะนะนะสวัสดีครับติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน
ครับป๋า ขอบคุณครับ
Official สวัสดีครับ
ครับผม